สวัสดีครับอยู่กับผมใน KenShiTV นะวันนี้ก็จะมาแจกเน็ตถาวรกันบ้างนะครับแม่เน็ตถาวรก็ได้เจอกันเรียบร้อยนะครับ ก็ว่าจะหามาได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นเน็ตถาวรนั่นเองนะครับ ผมบอกว่าไม่มีกำหนดหมดอายุแอดฝอทองนะครับ ก็ไปโหลดไปผมได้ทางใต้ลิงก์คลิปนะครับผมนะ สำหรับใครที่อยากเล่นจริงๆก็จะ ให้ไปเล่นไว้นะครับเผื่อว่ามันหนึ่งเน็ตตัวนี้โดนอุดขึ้นมาก็ ไปโหลดลิงก์ที่ผมจะลงไว้ตลอดได้ครับ ซึ่งคิดว่า ถ้าถ้าถ้าแจกเนี่ยคงจะซับขึ้นนะเพราะว่าตอนนั้นเห็นร้อยเจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมเออ ทีนี้แบบไม่ควรกลับมาดูทีไม่เกือบโอ้ยเหลือร้อยสามสิบห้าผมนี่ใจแทบวายเลยแต่แจกดีไหมเนี่ยเน็ตฟงเน็ตฟรีเนี่ย ก็เลยคิดว่างั้นแจกถาวรดูซิว่าเขาจะสนใจกันไหมนะครับ <laughs> ก็มันก็ไม่ใช่แบบบอก ไอ พี บอกอะไรหรอกนะเพราะว่าจะได้ไม่โดนอุดด้วยนะครับผมไม่มีใครแฮกได้แล้วว่าเป็นของแบบเรียกว่า ไอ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 เออช่างมันเถอะบอกว่าเป็นสิงคโปร์ดีดีดีพ็อกซี่แปดศูนย์แปดศูนย์นะครับนะ ก็เป็นของทางของ จี พี เอส นั่นเองนะครับก็เล่นได้นะครับผมก็ยังใช้อยู่นะครับผมโอเคก็ มาดาวน์โหลดใต้ลิงก์คลิปผมนะครับใช้แอป HTTP Injecter ที่เท่านั้นนะถึงจะเล่นได้นะครับเพราะว่า HTTP Injecter เนี่ยเป็นแอปที่ใช้และดีล่าสุดนะครับตัวนี้เป็นของ True นะครับไม่ใช่ของ DTAC นะของ True นะครับ True โดยเฉพาะนะครับผมโอเคก็วิธีการลงก็ไปดูคลิปเก่าๆเอานะครับเนื่องจากว่าสอนแล้วบางคนเป็นแล้วมันไม่อยากให้สอนอะไรเงี้ยแค่แจกเฉยๆอะไรเงี้ยครับงั้นก็ สนองคน ไม่เป็นหน่อยแล้วกันเนาะหรือว่าจะไม่ต้องสนองหรือว่าทำเองเลยเอองั้นสนองคนไม่เป็นหน่อยแล้วกันงั้นจะสอนวิธีการใช้แล้วกันนะ กดหยุดไปก่อนเลยอ่ะ อ่าทุกคนกดไปที่กำหนดค่าเลยไม่ใช่สามจุดไข่ปลาแล้วก็กำหนดค่าไปที่การนำเข้า กำหนดค่าแล้วก็ไปที่ เอส ดี card ของท่านเลื่อนลงมาหาที่ท่านโหลดไว้ผมโหลดไว้ที่ ยู ซี ท่านโหลดไว้ไหนท่านเลย เห็นว่า เอช ที ที พี ทู ถาวรแล้วกดไปเลยครับ อ่ากดไปแล้วก็รอสักครู่นะครับผม แล้วก็ทำการเริ่มนะครับไอ้อย่าเพิ่งเริ่มสิไปที่รูปอ่า นี้ก่อนนะครับไปที่อ่า อ่า ซี พี ยู ไม่ลองเปิดนะครับไอ้ตัวนี้ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับไม่ต้องไม่ต้องยุ่งแล้วครับถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเน็ตเปลี่ยนถูกนะ ไม่ยุ่งก็ได้ครับผมผมเป็นคนนอกกรอบอะ ยุ่งแม่งเลยอะไม่มีอะไรทำก็ยุ่งอย่างเดียวเราเก่า เลขมงคลของไทยเราก็เก้าเก้าเก้าเลยนะครับอะไร ดูวิดีโอใหม่จากมินิเกมอ๋อโอเคโอเคเริ่ม เริ่มเลยนะครับกดเริ่มเพื่อเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ <laughs> ไม่ใช่คบกันสัตว์เอ้ยกูก็มั่วอีกละ อ่ะ โอเคก็รอกันไปสักครู่หนึ่งครับเนื่องจากว่า มันก็จะขึ้นแบบอ่าตัดสัญญาณรัวๆนะครับเหมือนแต่ก่อนนะครับอ่ามันไม่ตัดสัญญาณรัวๆแล้ว ขึ้นต่อได้นะครับโอเคครับ ไปดูการทดสอบกันเลยนะครับ ของใครที่ใช้แรกมันจะตัดสัญญาณรัวๆเลยนะครับผมเหมือนของผมนะครับพอผมใช้อ่าโปรแกรมอัด เอส ซี อาร์ Recorder นะครับไม่อ่าแบบไม่ root นะครับมันมีแบบ root กับไม่ root ถ้าเพื่อนอยากได้แบบไม่ root ก็ไปโหลดมาได้นะครับทางอ่าอ่าอะไรวะ YouTube นะครับเยอะแยะไปนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมนะหนึ่งดาวน์โหลดหนึ่งกำลังใจหนึ่ง subscribe หนึ่งแชร์ วันนี้วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากละไปละพูดมากไปละ บาย